ละครชีวิตรัก ตอน รักต้องอ้วน ตอนที่ 8 จากความเดิมตอนที่แล้ว สาวิกาวางยานอนหลับเตวิท แต่เขาหนีออกมาได้ ระหว่างทางโดนรถเฉี่ยวแล้วสลบไปด้วยฤทธิ์ยานอนหลับ ใบหม่อนพาเขากลับมาที่พักของตัวเอง พิพัฒน์มาเจอเข้า เลยมีคำสั่งให้ทั้งคู่แต่งงานกัน และแล้วงานแต่งงานระหว่างเตวิทกับใบหม่อนก็มีขึ้น เนื่องจากพิพัฒน์ป่วยเป็นโรคหัวใจ และพี่กุลเองก็ไม่สบาย ทั้งคู่จึงไม่กล้าขัดใจ ใบหม่อนอยู่ในชุดเจ้าสาวแสนสวย เคียงคู่กับเตวิท สาวิกาแค้นใจมาก หญิงสาวมางานด้วยชุดดำ ฉันไม่ยินดีด้วยกับแกหรอกนะนางใบหม่อน เพราะว่าแกมันหน้าด้าน วางแผนจับเต ใครกันแน่ที่วางแผน ถามตัวเองให้ดีก่อนเถอะ สาวิกา แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะนางสารเลว ตบสักทีดีไหม เอาสิ ตบมาตบกลับ ไม่โกง แกคิดว่าจะสู้ฉันได้เหรอนางใบหม่อน ฮะ สู้ได้ไม่ได้ ลองดูไหมล่ะ สาวิกา ฝากไว้ก่อนเถอะ เต เตขาเต นางใบหม่อนมันจะตบสา เนี่ย ดีนะที่สาวิ่งหนีทัน สาไม่คิดเลยนะ ว่าเตจะตกหลุมพรางนางใบหม่อนจนต้องแต่งงานกับมันน่ะ ช่างมันเถอะ เราไม่เดือดร้อน แต่งก็แต่ง แต่สาเดือดร้อน อยู่ๆเตมาแต่งงานแบบนี้ สาจะอยู่ยังไง เราเป็นแค่เพื่อนกันนะสา ไม่จริง เตรักสา สารู้ เราเป็นเพื่อนกัน สา ไม่จริงอะ เตขา ไปรับแขกทางโน้นดีกว่า แขกถามหาแล้ว ใบหม่อนแกล้งเดินมาหา ทำให้สาวิกาเจ็บใจ ฝากไว้ก่อนเถอะ นางใบหม่อน ฉันจะเอาคืนแกให้สาสมเลย คอยดูสิ เธอทำเหมือนหึง บ้า ใครหึงนาย ฉันก็แค่ไม่อยากให้ใครหาว่าฉันโง่ แต่งงานวันแรกก็โดนเจ้าบ่าวสวมเขา แต่ฉันว่าที่เธอทำมันเรียกว่าหึงนะ ฉันจะหึงนายทำไม ในเมื่อฉันมีคุณเรวัตอยู่แล้ว โอ้โห พูดถึงชู้ต่อหน้าผัว มันไม่มากไปหน่อยเหรอ ทุเรศ ใครผัว พูดให้มันดีๆนะ บ้าจริงๆ เราสองคนไม่เคยมีอะไรกัน ใบหม่อนโมโหแล้วเดินหนี เตวิทมองตามแล้วหัวเราะมีความสุขที่ได้ยินเสียงหัวเราะของใบหม่อน ใบหม่อนกับเตวิทแม้จะแต่งงานกันแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมญาติดีเหมือนเดิมคืนเข้าหอวันแรกใบหม่อนก็สั่งให้เขานอนที่พื้นแต่เตวิทไม่ยอม ฉันจะนอนพื้นทำไมนี่ก็บ้านฉัน เอ๊ะก็นายเป็นผู้ชายหรือจะให้ผู้หญิงนอนพื้น ฉันก็ไม่ได้ไล่นี่ก็นอนบนเตียงด้วยกันเธออยากไปนอนพื้นเองก็ตามใจ โหยนายนี่มันไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยนะ ดูสิ ฉันบอกให้นายไปนอนบนพื้นไง ไม่ ในเตวิท ถ้าเธออยากจะนอนบนเตียงก็นอนด้วยกันฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกบอกแล้วไงว่าอย่างเธอไม่ใช่สเปคของฉัน โหยอย่างนายใช่สเปคฉันตายล่ะ ใช่ไม่ใช่ก็แอบชอบฉันตั้งแต่เรียนม.1 ถึงม.6 ก็แล้วกันหยุดพูดฉันไม่อยากฟัง เพราะฉันจะไม่มีวันชอบนายอีกจำเอาไว้เลย ใบหม่อนหน้างอแต่ก็ไม่ยอมนอนบนเตียงกับเตวิท เธอเลือกที่จะนอนบนโซฟา ทางด้านสาวิกาก็โมโหหนักอาละวาดทำลายข้าวของ ทำอะไรของแกน่ะยายสาแกจะบ้าเหรอพังของทำไม แค่นี้เราก็จนจะตายอยู่แล้วนะ ก็เพราะแผนของแม่นั่นแหละเตถึงต้องไปแต่งงานกับมัน อย่ามาโทษฉันนะ แกมันไม่มีน้ำยาเองทุเรศวางแผนให้ขนาดนี้แล้วยังจับไอ้เตวิทไม่ได้ โอ๊ยก็ใครจะไปรู้ล่ะว่ายานอนหลับของแม่จะหมดฤทธิ์เร็วขนาดนี้สายังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเตวิทก็ฟื้นขึ้นมาละพอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ตกใจเขาก็วิ่งหนีจนไปเจอนางใบหม่อนดูสิมันก็เลยคาบเตวิทไปกินเลยเนี่ย แกมันไม่ได้เรื่องโอ้ยฉันละหนักใจจริงๆที่มีแกเป็นลูกเนี่ย โอ๊ยถ้าแม่เจ้าวางแผนนักก็คิดแผนมาสิ ว่าจะทำยังไงสาถึงจะแย่งเตกลับมาได้ โทรไปหามัน ให้มันออกมาหาแกวันแรกของการแต่งงาน แค่นี้เมียมันก็น้ำตาเช็ดหัวเข่าแล้ว จริงด้วยนะแม่แม่นี่โคตรฉลาดเลย ถ้าฉันไม่ฉลาด จะเป็นแม่แกได้ยังไงเร็ว ว่าแล้วสาวิกาก็รีบโทรหาเตวิทที่ตอนนั้นกำลังอยู่กับใบหม่อน ว่ายังไงสา แต่มาหาสาเดี๋ยวนี้นะถ้าเตไม่มาหาสาคืนนี้สาจะฆ่าตัวตาย เฮ้ยสาอย่าทำอะไรบ้าๆนะ ไม่รู้ล่ะถ้าเตไม่มาสาจะฆ่าตัวตายจริงๆด้วย ถ้าไม่อยากได้ยินเสียงสาเป็นครั้งสุดท้ายก็มาหาสาเดี๋ยวนี้ สาอย่าเพิ่งวางสา เตวิทตกใจมากไม่มีเวลาบอกกล่าวใบหม่อนก็ออกไปเลย ทำให้ใบหม่อนเสียใจมากเมื่อรู้ว่าเขารีบออกไปหาสาวิกา ทั้งที่เป็นวันแรกของการแต่งงาน เตวิทรีบร้อนมาหาสาวิกาก็พบว่าหญิงสาวนอนยั่วยวนอยู่บนเตียง เตขาสาคิดถึงเต อยู่กับสานะคะเตก็รู้ว่าสารักเตแค่ไหน แต่เราไม่ได้รักสาเราเป็นแค่เพื่อนกัน แต่หยุดพูดนะสาไม่อยากฟังถ้าพูดอีกสาจะกินเป็ดฆ่าตัวตาย กินเป็ดมันตายด้วยเหรอสาเราก็กินบ่อยๆ ไม่เห็นตายเลย โอ๊ยเต สาหมายถึงเป็ดน้ำยาล้างห้องน้ำยี่ห้อเป็ดบ้าจริงๆเลยโง่จริงๆหรือแกล้งโง่เนี่ย แล้วตกลงเป็นอะไร ถ้าไม่เป็นอะไรแล้วเราจะได้กลับบ้าน ทำไมอยากกลับไปหานางใบหม่อนนักเหรอถ้าเตไปสาจะกินเป็ด โอเคโอเคอยู่ด้วยก็ได้แต่วันนี้วันเดียวนะ ถ้าวันหลังใช้มุกแบบนี้อีกจะไม่อยู่ด้วยละ ขอบคุณนะเต สารักเตนะ ทางด้านพี่พัดกับพี่กุลรู้ว่าเตวิทไปหาสาวิกาทั้งคืนก็ไม่สบายใจ ทั้งคู่จึงวางแผนให้ใบหม่อนกับเตวิทได้อยู่ด้วยกันตามลำพัง ให้พวกเขาไปฮันนีมูนดีไหมคะคุณ ดีเหมือนกันนะ ไปไหนดียายสาถึงจะไม่ตามไปรังควานน่ะ นั่นสิคะท่าทางจะไม่ยอมรางมือง่ายๆทั้งที่พวกเขาแต่งงานกันแล้ว นั่นน่ะสิไม่คิดเลยว่ายายสาจะเป็นคนแบบนี้ไปได้ ไปไหนดี เฮ้ย ผมนึกออกละ ให้ไปบ้านยายเจ้าเตไงอยู่เชียงใหม่ ชนบทลำบากมากๆแบบนั้นยายสาตามไปไม่ได้แน่ ถึงไปก็ทนอยู่ไม่ได้หรอก บ้านคุณยายเหรอคะ ก็ดีนะคะแต่เราต้องปิดเป็นความลับ ขืนให้รู้ก่อนมีหวังเรื่องถึงหูสาวิกาแน่ค่ะ ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวผมจะรีบโทรไปบอกยายเจ้าเตก่อนให้เตรียมต้อนรับเจ้าเตกับหลานสะใภ้ ดีค่ะคุณ แล้วทั้งคู่ก็วางแผนให้ใบหม่อนกับเตวิทไปที่บ้านของคุณยาย โดยบอกว่าให้เอาของสำคัญไปให้ เตวิทกับใบหม่อนขับรถไปด้วยกัน แต่ก็ทะเลาะกันไปตลอดทาง โอ๊ย ขับรถให้ดีๆหน่อยได้ไหมในเต ฉันเวียนหัวจะแย่แล้วเนี่ย ทางขึ้นเขาลงเขามั่วไปหมด เอ้า ก็ทางมันคดเคี้ยว ถ้าเธออยากให้รถมันวิ่งนิ่มๆ ลงไปเข็นเลยปะ หูยนี่ ถ้าฉันลงไปเข็น ฉันมาคนเดียว ฉันไม่มากับนายหรอก ฉันก็ไม่ได้อยากให้เธอมาด้วย ถ้าไม่พอพ่อของนายป่วย แล้วแม่ของฉันก็ป่วย ฉันไม่มีทางมากับนายหรอก ตรงกันเลย ฉันก็คิดแบบนั้นเลยใบหม่อน ถ้าให้ฉันเลือกได้นะ ฉันมากับสาวิกาดีกว่า ถ้าให้ฉันเลือกได้ ฉันก็มากับคุณเรวัตดีกว่า ไม่มากับนายหรอก ทุเรศจริงๆ ขับรถภาษาอะไรก็ไม่รู้ เก่งนะก็มาขับเองเลยมา โอ๊ย ฉันไม่อยากคุยกับนายแล้ว ฉันหลับดีกว่า เออ หลับๆไปเลย ฉันจะได้สบายหูสักที จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ใบหม่อนกับเตวิทกำลังจะไปฮันนีมูนกันที่เชียงใหม่นะคะ น้องๆอยู่จังหวัดอะไร คอมเมนต์บอกพี่ตั๊กด้วยนะคะ เราจะได้คุยกันไปด้วยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้กันด้วยนะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ 9 ค่ะ ในระหว่างที่รอคอยใบหม่อนตอนที่ 9 พี่ตั๊กอยากจะเชิญชวนน้องๆไปดูคลิปที่ช่องต้นสนฟิล์มนะคะ พี่ตั๊กได้ทำตำนานเอาไว้เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นตำนานกองกอย ตำนานเมืองบางบท ตำนานพญานาคอะไรเต็มไปหมดเลย แวะเข้าไปดูให้พี่ตั๊กหน่อยนะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ